น้องจริงน้องจริงแต่ว่าแบบ เหมือนแค่ไปถาม
แล้วกูไม่หยิบข้าวเผื่อตัวเองวะมีรถมีวะ
เขาแบบว่าถาม
มีจานหนึ่ง
คิดดูดิ
ป้าสวัสดีครับ
อ๋อไม่ทำไรสวย
เล่นมอโซนกับน้องมาครับ
หนึ่งขอฟังงานคือมัน
ไหนไหน ครับผม นี่มีเหรอ มีสวัสดีครับ
โลโลโลแมมแมมแมมมานี่หน่อย
แมมแมมแมม
แมมมานี่หน่อย
แมม
แมมแมมเร็ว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 
แมมแมมแมม
เร็วเลยเร็วเลย
แมมแมมแมม
ถ้าเกิดมีไม่เอ่ยเดี๋ยวมีให้ล้านหนึ่งถ้าเกิดว่าได้เล่นนะ
จะบ้า
ไหนวะตรงไหนวะ ปิงมันอยู่ไหนวะ
ก็เลยแบบ เออแป๊บนึง
ยิงมาเลขไง
ไม่รู้ เออทีเนี้ยหมอคิด
แมมแมมแมมเฮียเรียกว่า
ว่าไงเพื่อน
ไหนวะเพื่อนตรงไหนวะเพื่อนคุยตรงไหนเนี่ยเพื่อน
กูอยู่กระดาษกลาง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้ว
ไม่กลัว
แมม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 
โอลิเวีย
ควีนควีนอยู่ไหม
คนชื่อ คนชื่อควีนกับซินเทีย
ใช่
แมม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 
นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เวียที่เป็นหัวแกงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
เมื่อวานได้อยู่ไหมครับเมื่อวานได้อยู่ไหม
เมื่อวานเมื่อวานอยู่ครับผมเป็นคนที่จ่ายค่าค่ายเนี่ย
เฮ้ยไอ้สปริงมันไปเรียกแก๊งเรียกตังค์เขาด้วยเอาดีไอ้แมม
ตัวต้นเรื่องเขาแบบไม่มาครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วผมเพิ่งเข้ามา ประมาณ เพิ่งเพิ่งมาตอนช่วงดึก
อืมแล้วแล้วงี้แบบคุณไม่คิดบ้างเหรอว่าเพื่อนที่ทำให้คุณเดือดร้อนเขาไม่เข้ามาอย่างเงี้ย
เขาไม่คิดจะขอโทษคนในแก๊งบ้างเหรอครับ
จริงครับ
แล้วทำไมเขาต้องยืนเตะท่านี่วะ
ๆก็
เท่เหรอ
พย
เท่อะ
กับน้องแล้วว่า
เท่นะเท่นะเท่นะ
ทำแบบนี้ทำไมมันมันเดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ ผมก็ ไม่ได้อะไรแล้ว เพราะว่ามันจบไปแล้วก็ปล่อยให้จบ ไม่อยากไม่อยากให้น้องๆเครียดด้วย
จริง ๆ ว่าเอาจริงนะ คุณอะไรนะวิกตอเรียปะ
เวียพี่
เวียครับเวียครับโอลิเวีย
โอลิเวียโดริโก้เหรอ
จริงนะ
โอลิเวียโรดิโก้เหรอร้องเพลงปะใช่ปะ
บ้างเพราะว่าทำให้เพื่อนเดือดร้อนถูกปะล่ะ
ใช่ไหมโอลิเวียโรดิโก้อะ
ที่เขาต้องโดน
ที่ร้องเพลงอะ
ไม่มาแต่แบบเขาปล่อยให้เพื่อนที่แบบไม่รู้อะไรเลย ต้องมานั่งโดนอะไรก็ไม่รู้อะถูกไหมคุณเวีย
ครับถูกครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ แต่ตอนนี้เหมือน เพราะผมผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ว่างผมให้ลองแก๊งดูเหมือนน่าจะ
โอ้ยรุ่นใหญ่มีรองแก๊งด้วย
สามคนเลย
ออกแล้วเหรอครับ ออก
เอ้าไอ้รั่วไปไหนเนี่ย
ใช่น่าจะออกแก๊งค่ะ
รั่วไปไหนเนี่ย
เพราะเขาคืนเงินให้แล้ว
อ๋อคือเขาจ่ายเงินให้พวกคุณเหรอสามล้านอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเขามาจ่ายให้ทีหลัง
อ๋อมาจ่ายให้แล้วก็ออกเลย
โอ้อยู่นี่เองไอ้รั่ว
น่าจะใช่ครับ
บอกแล้วฮึม
อืม โอเคครับอยากรู้แค่นี้แหละครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากอะไรกับสามคนนั้นมากมายหรอก
อ๋อใช่ครับผม
แล้วซินเทียอยู่ไหมซินเทีย
ซินเดีย
ตินเทีย
ตอน
อยู่ไหม
ชื่อแต่ละคนเรียกยากเนาะ
เอาไปเบอร์ เอาเบอร์ซินเทียไปดิ
เดี๋ยว
ขอเบอร์หน่อยค่ะขอเบอร์หน่อย
ว้าย
ดูแป๊บ
ตึงจังอะพี่พี่สาว เฮีย
เบอร์
แดมบรู
เดีย
แมม แมม ไอ้แมม ชื่อแก๊งหญิงเขาตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ผมไม่มีเลยอะผมมีแค่บางคนเอง
นี่คุณเป็นหัวหน้าแก๊งใช่ไหม
เออใช่ครับเป็นครับแต่ว่าผมมาดูแลแทนมีผมเฉยๆครับ
หมีคุณคือใครเหรอครับ
เออมีชื่อเลียวไฮครับ
ฉีดโบท็อกซ์มาเหรอตึงจัดเลยอ่ะ
เลียวไฮใช่ไหม
ใช่ครับ
เลียวไฮไปไหนครับไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับช่วงนี้ไม่ว่าง
อืมแล้วเขาจะว่างเมื่อไหร่ครับ
เออ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมไม่รู้เลย
แล้วเขาว่างเมื่อไหร่ล่ะ
ถ้างั้นเราไปบอกเลียวไฮให้ปิงหน่อยได้ไหมว่า บอกเลียวไฮว่าคนชื่อสปริงคิดถึงอ่ะ
ว้าย
ได้ครับผม
มึงคิดถึงใครอีกไอ้ปิง
ใช่บอกเขาว่าเข้ามาเจอหน่อยนะแบบคิดถึงอะไรเงี้ย
โอเคครับ
มึงคิดถึงใครอีกมึงถามเขายังว่าเขาคิดถึงมึงไหม
ได้ ถ้าเขามาเจออะ
โอเคครับผม
บอกงี้ก็ได้ครับบอกว่าพี่หัวฟ้า
โอ้ยขอบคุณ bit มากนะครับผมยี่สิบห้า bit มากนะครับ
มา
โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับผม
ไม่ใช่แบบว่าอีกหนึ่งนาทีโผล่มานะครับ
ไม่โผล่มารอเขาไม่ว่างเนาะเขาบอกเลยว่าไม่ว่าง
อืม
อืม
แล้วตอนนี้แบบว่าเพื่อนอยู่กันเยอะไหมครับในเมืองเนี่ย
ตอนนี้ เวลาไม่ค่อยอยู่กันแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเช้าน่าจะติดเรียนกัน
เอ้า ไอ้เหี้ยติดเรียนเฉย เป็นมาเฟียอะไรติดเรียนน้องไม่มีมาเฟียเขาไม่มีติดเรียนนะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
พี่บอกก่อน
แก๊ง
มาเฟียเขาไปติดเรียนกัน
ตอนนี้ก็
มาเฟียเขาถ้ามีตีเขาลานะน้อง
ก็ก็ดีอยู่ครับ
ก็ดีเหรอครับ
ครับ
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
ก็ดีนี่หมายความว่าไงครับ ก็ดีก็คือก็ดี
ก็ดี
ก็ดีแปลว่า
ก็
เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
ก็ ก็ดีครับประมแบบ อืม ของ เรื่องของยังไม่ได้เก็บครับ
นี่เราเหมือนเราตอบมาเหมือนเราไม่ค่อยรู้อะไรเลยอะใช่ไหม
เพราะ อืมใช่ครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมีหน้าที่ดูแล
เออกฎข้อแรก
หน้าที่
ก็
ของมาเฟียต้องติดเกมถูก
ดูแลหน้าที่ดูแลอะไรถึงไม่รู้อะครับ
ให้ ให้ให้อีกคนดูมากกว่าครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ว่าง
อื
เออจริงนะเว้ยใครเขาใครเขาเอาเรียนก่อนวะ
ดูแลแก๊งปะเนี่ยใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
โดยปกติแล้วข้ออ้างอันนี้ผมเคยใช้นะสมัยก่อนอะสมัยตอนโดนกระทืบแบบ แบบ เออพอดีว่าน้องๆติดเรียน
แต่หัวแก๊งมีสี่คนนี่
โอ้ย
ใช่ปะ
เสียงดังจ้า
อืมอีกสามคนลอง
มาเฟียไม่เป็นเด็กไงมาเฟียเป็นครูไอ้เหี้ย แก๊งกูเล่าครูสองอะไอ้เหี้ย
ข้าวไหม
กูหยางอะ
ผม
กูหยางสอนคอมอะ
ครับ มีมีแต่ energy drink
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้ครับได้
เยส อันนี้ดาวไถอะเนี่ย
สามเจ็ดแปดครับ
ดาวไถอะ
เป็ดหนูออกเป็นแป๊บนึง
อะไรกันอ่ะ
เดี๋ยว
ไปไหน
มีอันเดียวอะนะ
ผมเหลือสองอันเอง
ที่ไหนอ่ะ
พี่พาไปขี่รถ
ต้องใช้เปล่าต้องใช้เปล่าต้องใช้ไหม
ไม่ครับไม่ครับยังยังไม่ใช้ครับ
เออ พี่ลืม
น้องพี่อยาก
พี่เรื่องนี้คือหิวข้าว
ไปแล้ว
คนคนไหนครับกระเป๋าอะไรครับ
เออเลย
รถแรงด้วยนะ
มะลิมะลิ
หนึ่งสามหกห้าครับ เอาข้าวอะครับข้าว
ว้าย
ข้าวข้าวผมไม่มีอะผมมีแต่ energy drink อ่ะ
ไปหาให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ไงอ่ะ
ว้าย
กินยังไงอ่ะ ปกติอ่ะ
ไปหาให้หน่อย
มิดเหรอ
ใช่ครับปกติกินแซนด์วิช
ว้าย
โอ้โห
ไอสัตว์เอ้ย
ก็ต้องไปหาข้าวแล้วแหละเพราะเราอยากกินข้าวอ่ะ
ไอเหี้ยเอ้ย
เปิดโลกเลย
ไอสัตว์ปกติเขาแดกแซนด์วิชไอเหี้ยมึงจะเอาข้าวอีกเอ้ย
อันนี้อยากรู้ครับคนคนชื่อควีนนี่อยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้อะไรเลยครับ
ควีน เดี๋ยวผมลองตามให้อีกทีครับ
ได้ครับผม
พอดีน้องเราหิวข้าวอ่ะไปหาข้าวมาหน่อยให้ได้ไหมครับ
โอ้โห
หิวข้าว
โอ้โห
ตรงตรงนี้มีกี่คนนะน้อง
มึงนี่ก็มาอีกไปไกลก่อนดิสัตว์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกคน
หกสิบจาน
ไม่มี
ฮะ
จานพอจานพอ
หกสิบจานเลยเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออพี่ไม่มีข้าวเลยสักจานเนี่ยโอ้หิวอ่ะ
เอ็ม
จะตายยังอ่ะน้องไม่มีข้าวกินอะ
เอาคุณโทยังไงต่อเนี่ยเราอะ
คุณคุณเอ่อโอลิเวียครับ ไปหาข้าวให้หน่อยได้ไหมอะ
คุณ โอลิเวีย
ได้ครับได้ครับสักครู่นะครับ
โห ใช้หัวแก๊งเป็นเด็กเดินแล้วล่าสุดไอ้เหี้ยเอ้ยของแท้เกินของแท้แท้วะ
คนไหนน้องเหรอมะลิเวีย
อ๋อ
โอ้โห
เขาถ้าเกิดว่าเขาใจดีขนาดนั้นเขาก็ต้องเป็นเพื่อนรักหนูแล้วแหละพี่
โห
เป็นเป็นเพื่อนให้เขาหน่อยเห็นเขาไม่ค่อยมีเพื่อน
ไอ้โท ไอ้โทไปทำอะไรเนี่ย
โอ้ตายก่อนแน่เลยกูดูตัว
อะไรอ่ะ เดือดจังอะแก๊งหญิงเนี่ยเดือดจังอะ เดือดกว่าแก๊งผู้ชายอีกไอ้เหี้ยเอ้ยกินกันเก่งอะ ใช่ไหมเนาะกินกันเก่งจัดอะ
ไอ้มอนไปขับรถไปมอนมอนดูรถไว้ด้วยนะมอน
ไม่ไม่ใช่ครับ
รถประมูลอะ
เย้ รถปลามูน่ะเย้ รถปลามูน่ะ กูขับแค่รถปลากรอบอะรถปลากรอบอะ
ไม่ไปไม่ไป
เออไอ้ที่หกสิบจานนี่สักพักโดนจ้วงเลยนะเนี่ย แพงนะค่าหกสิบจานนะแชทยี่สิบจานก็หกหมื่นแล้วนะ ยี่สิบจานนี่หกหมื่นนะสี่สิบจานสี่สิบจานนี่สองแสนสองแล้วนะ
เฮ้ยน้องเราหิวข้าวเนี่ย
พี่โอนีเมียครับ มี energy drink ให้ก่อนไหมอ่ะเครียดอ่ะ
มีครับมีครับ
เขาแต่งตัวแบบลูกคุณหนูอะเธอเป็นหลานคุณนายดูดิ
พี่โทรมาหาหน่อยพี่
หิวข้าว
เอ๊ะเอ๊ะสวยสวย
ว้าวสวยอะไร
สวยสวยสวย
สวยมึงบอกคนนี้บอกว่ามีข้าวครับเอาไหมเธอ
พี่ผมมีใจครับมีใครสนใจไหม
งั้นถ้าตอนนี้ไม่มีก็
มึงถามเขาเอาข้าวไหมครับมีขายถามดิ
เออเออเออไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้กูมีกูมีมึงถามดิมึงถาม
พี่ก็พูดดิพี่ก็พูดดิ รักแมวไม่เซลสาวไม่ใช่ไง
สี่ทุ่มตรงก็ได้
เขาไม่ใช่ร้านอาหารนะเว้ยน้อง
ไม่น้องเราตาย
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องบอกว่าขอข้าวได้ไหมครับ แบบหาซื้อให้ได้ไหมพอดีว่าแก๊งพี่ไม่มีตังค์
อืม ได้ไหมครับ
เว้ยแต่อุ้มไม่ใช่อุ้มง่ายๆนะเว้ยแชท แชทก็รู้อุ้มมันไม่ได้อุ้มง่ายๆนะเว้ยน้อง
ไหมคะ
เอาเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
หาซื้อข้าวให้หน่อยได้ไหมครับหกจานไม่มีตังค์ครับ
อ่ะ ได้ครับ
อืม เฮ้ยเป็นผู้หญิงใส่กันขอบผมบอกเลยนะ ดู story ผู้ชายตีกันไม่หนุกผู้หญิงตีกันหรอกเชื่อผม มัน โคตรมัน
แล้วแก๊งเราไปไหนหมดครับเนี่ยคุณเวีย
อ่า น่าจะไปนอนกันหมดแล้วครับ
โอ้เฮ้ยเอ้ยเด็กดีนอนเวร
คนเลยเหรอ
นอนไวจังครับ
โอ้โห อนามัยสุด
โห
ไม่อยู่สักคนเลยเหรอ
พี่ใครจะไปนอนดึกเหมือนมึงไอ้ปิงไอ้ควายฮะ
เมื่อวานเห็น
ใครจะไปนอนดึกเหมือนมึง
อย่างเงี้ยว่าไม่อยู่
ตรงนี้มันเบาอ่ะ
แต่เนี่ยยืนอยู่ไปมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โผล่มาทีละคนสองคน
ไม่ได้ยินเนี่ย
สรุปอยู่ไหมครับ รอบนี้
รอบนี้น่าจะไม่อยู่ครับ อันนี้ผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทำอะไรอะ เตาะหญิงเหรอ
ปึ๊บ
ไม่แน่ใจ อันนี้ดูแลแก๊งไงครับเนี่ยไม่แน่ใจคนในแก๊งอยู่ไม่อยู่
ว้าย
อืม
สปริงอะสปริงอะ
ถูกแล้วเป็นเป็นหัวแก๊งตามไม่ได้เลยเหรอครับ
ดูดิเขาแต่งตัวแบบ
เมื่อวานคนชื่อซินเทียก็พูดแบบนี้นะ
เธอเป็นลูกคุณหนูอะ
ใช่ นะดิ พี่ก็เลยไม่ค่อยเชื่อแล้ว เพราะว่าพี่โดนรอบแรกไปบอกว่าไม่มีใครอยู่เลย
จริง
รอบนี้ก็บอกว่าไม่อยู่
ฮะ
ผมพยายามตามอยู่ครับ
จริงๆต้องตบแล้ว
เออ
ดึงเชิงอยู่เนี่ย
สาวตีเหลือง
คือพอดีว่าน้องๆผมเนี่ยอยากเจอเพื่อนรักซินเทียกับเพื่อนรักเรียวไฮสองคนเลย
ไม่ใช่แบบน้องๆนะเนี่ยส่วนตัวเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ว่าอะไรเธอเลย
เหมยลี่เนี่ยอยากเจอซินเทียเนี่ย
ตึงเปี้ย
ซินเทีย
ใช่เพื่อนรักคนใหม่
อ๋ออีอีดอกมึงดันพรมเคี้ยเนี่ยฮะ
อ้าวเหงาเลย
อีนี่เนี่ยมึงดัน อย่าแหละกูจะฟังทำไมกูจะฟัง
ไม่ต้องโหดยังยังไง
กูจะฟังทำไม
ซิน
เด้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 
ไม่มีใครพูดเลย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเบียร์
กำลังพิมพ์ตามซินเทีย
สั่นแล้วคือตอนนี้มือสั่นหมดแล้ว
ตามทุกคนเลยก็ได้ค่ะ
ใครวะ
ไม่ไม่ต้องเน้นแค่
หนูก็มือสั่นหิวข้าว
นั่นไงชัดเลย
ได้ค่ะ
หิวข้าวจังเลย
แต่แต่ถ้าขนาดหัวแก๊งตามแล้วยังไม่มานี่
ใครจะกระทืบผม
คิดอยู่นะครับเนี่ย
มีใครขายข้าวไหมครับ
ยังยังไม่ต้องตามก็ได้ครับเบียร์ขอข้าวได้ไหมหกจาน
คือสี่ทุ่มอ่ะคือถ้าไม่ได้สี่ทุ่มนี่ตายเลย
ตายแล้วอ่ะมันเหลือนิดเดียวเอง
ผมก็ผมผมพยายามหาข้าวให้อยู่ครับ
อันนี้เขาขำเหรอ
เลยก็ได้
ไม่ได้ขำครับ
คนไหนล่ะเขาใส่เสื้อใส่เสื้อสีอะไรน่ะน่ะมันมีกี่ชีวิตน่ะอันนี้คือแฟนเองหมดเลยเหรอ
เลขอะไรอ่ะนอนด้วย
นี่ไงมีคนอยู่ตั้งเยอะแยะเบียร์ซื้อข้าวให้ตามซื้อข้าวเลยเนี่ยเนี่ยคนก็ยืนกันเยอะแยะเลยเนี่ยหาข้าวเลยหกจานไม่ยากหรอก
โอ้ยพอพอดีว่าช่วงนี้หน้าสงครามเพราะผมมีขายจานละหกพันนะพี่
มีขายเหมือนกันครับจานละหมื่นครับสนใจไหมครับ
เนี่ยครับมีคนขายเต็มเลยฮะ ไม่ซื้อให้พี่เหรอ
โอ้โห
ซื้อเลยครับหกจานคนขายเต็มเลย
เปิดประมูลข้าวครับใครใครใครแพงสุดอะอยากกินอันนั้นนะ
อันนี้อยากกินสเต็กหรือเปล่าเนี่ย beef Wellington เนี่ย
ว้าย beef Wellington ไหนเฮ้ย taste ดี taste ดีไอ้เหี้ยเอ้ย signature กอร์ดอนแรมซี่ซะด้วยนะแดกถูนะน้องน้องแดกหรูอะเนี่ย
ซื้อให้พี่ทำไมพี่อยากกินอะไรแพงๆบ้างอะ
โอ้โหน้องกิน beef Wellington เลยเหรอ
น่าจะไม่ถึงครับ
เอ้ยก็อยากกินจานละหมื่นห้า
ซื้อให้
ทำไมทำไมงบมันไม่ถึงอ่ะ
ลีจะเอา
เอาแต่ใจยังไงน้องฮะเอ็งจะกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้อะเนี่ยสามทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วใครให้กินเยอะ
เอางี้
ฮะ
เดี๋ยวให้ยืมงบประมาณเอาไหม
งบประมาณด้วยไอ้เฮียเอ้ยตอนแรกอินเตอร์ตอนนี้มาสไทยจ๋าเลยงบประมาณอ่ะ
ดอกร้อยละห้าสิบ
ผมได้ร้านแล้ว
สามนาทีนะ
ได้ร้านอะไรครับ ผมไม่อยากกิน ผมไม่อยากกินที่เขาเอามาส่งให้ ผมอยากกินตรงนี้ที่เขาจะขายอะ
ปลาทูแค่แสนหนึ่งหนึ่งแสน
ได้ไหมเบียร์
เขาขายเท่าไหร่นะครับ
ขายเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ขายเท่าไหร่ครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้าครับ
หมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่ง
ช่วงนี้ช่วงนี้มันน่า
อยากได้หมื่นห้าค่ะ ชอบร้านนี้จังเลย
ชอบร้านหมื่นห้าครับรู้สึก
โทษนะคะอันนี้ข้าวปลูกที่ไหน
ช่วงนี้หน้าฝนครับ น้ำมัน
หกจานเก้าหมื่นนี่เลยครับ ให้คุณเวียเลย
โอ้ช็อก
ให้คุณเวียเลยครับ และเก็บตังค์ที่คุณเวียเลยครับ
ครับว่า
อ่าเสื้อที่ผมเสื้อผมใส่อยู่ครับ มันเป็นเสื้อแก๊งหรือเปล่าอ่ะผม
เสื้อแกงครับ อันนั้นอะ
น้องๆเขาคุยกันอยู่ครับ ถามคนอื่นก็ได้นะ ตรงนี้เขาคุยกันอยู่
ขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยครับเบียร์อยาก
ไอ้รั่วใจเย็นดิ
ซื้อให้หน่อยดิ
ใจเย็นดิมึงประชาชนไม่มีบัตรประกัน
แป๊บนึงนะครับ
เร็วหน่อยครับ คือพี่รีบตอนเนี้ย คือพี่มีธุระต่อน้อง
อีกสองนาทีเวียเก้าหมื่นเองเนี่ยตรงเนี้ย
เก้าหมื่น
มีตังค์ไหมเนี่ยมีตังค์ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย แหลมเกินไอ้รั่ว
มี
ได้ครับ
มีเนี่ยอ่ะขายเลยครับอ่ะใครขายครับหมื่นห้าเมื่อกี้
เลขสองสามเจ็ดครับสองสามเจ็ด
หกจานครับ
สองสามเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลขอะไรครับเลขอะไร
อันนี้พี่ถามก่อนเวียซื้อให้พี่ด้วยความเต็มใจไหม
เต็มเต็มใจครับ
เต็มใจใช่ไหม
เลขอะไรครับข้าวข้าวเลขอะไรครับ
เอาเอาให้พวกพี่สาวเลยก็ได้ครับ
ว้า
อยากได้จากเวียครับ
เลขอะไรครับ
แกเอ๋ยโคตรหยามอ่ะ
หนึ่ง แปดห้าครับ
มามีผมอยู่ไหม
หนึ่งห้าแปดห้า
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
พี่สาวเลขอะไรกันครับ
ให้ให้ให้เหมยเนี่ยครับเหมยลี่รับเลยหกจานน้อง
หนึ่งสามแปดห้าค่ะ
ใช่
อันนี้คือเวียเป็นเพื่อนรักคนใหม่ของน้องพี่อะนะโอเคปะ
เย้พี่ปิงพี่
หนูจะเอาเขาอยู่ในอ้อมกอดไว้นาน
พี่ปิงพี่ก็โคตรตึงเลยเนาะพี่ปิงพี่ปิงก็โคตรตึงเลยเนาะ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับ
ทำไมใจดีจังเลยอ่ะ
เขาใจดีนะเอาจริงอ่ะ คือ
เอ็ม เอ มันย่อจากอะไรวะแมปมัม
ๆเลขอะไรนะ
พักก่อนนะ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งพี่
มาใครอีก
หกเก้าครับ
เอ้ามีผู้หญิงมีผู้ชายด้วยเหรอ
ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ครับ คุณเวียอืมอร่อยจังเลยครับ
มาใครอีก
ขอบคุณตอนนี้น้องๆขอบคุณ
ผมมาเลขหนึ่งหกห้าหกครับ
ครับสี่สามศูนย์ครับ
หนึ่งหกห้าหกครับ
เลี้ยงอีกได้ไหมครับมือหน้า
เนี่ยไอ้น้องเราเพิ่งมาอีกคนหนึ่งอ่ะชื่อเจเตอร์อ่ะเขายังไม่ได้เข้า
เจสเตอร์
ขายครับขายขายจานละสองหมื่นครับ
โอ้
ว่าผมซื้อให้เพื่อนผมมา
ภัตตาคารห้าดาว
ใครยังไม่ได้อีกใครยังไม่ได้อีก
เจเตอร์เลขหนึ่งหกห้าหก
หนึ่งศูนย์ครับ
แล้วเออพอดีเวียขอถามได้ไหมครับมีอะไรจะคุยอีกไหมพอดีเวียจะไปแล้วครับ
เวียไปไหนอะเวีย
ไหนคะ
จะไปแล้วเหรอ
จะไปนอนครับพรุ่งนี้มีธุระ
สี่ทุ่ม
อนามัยสุด
พี่ก่อนพี่ไปผมขอข้าวจานหนึ่งได้ไหม
เนี่ยน้องเรายังไม่ได้อ่ะ
หนึ่งหกห้าหก
ผู้หญิงมันก็เดือดอย่างนี้นะเนี่ย
เออเมื่อกี้มีใครขายข้าวนะคะเมื่อกี้มีใครขายข้าวอ่ะ
ขอโทษครับจานละสองหมื่น
สวย
ซื้อซื้อให้หน่อยดิพี่ผมไม่มีตังค์
ก็ได้ครับ
นักรบวอร์ซนักรบ
อะไรนะครับ
ฮัลโหลครับ
ไปครับ
คุณเวีย
ขอเขาดีๆน้องขอเขาดีๆให้เขาซื้อให้อะขอ
อยู่อยู่กระดาษการครับ
มันอยากได้แฟชั่นอีกแล้วไอ้เหี้ยมันอยากได้แฟชั่นอีกแล้ว
ถ้าหมีนำมาหาเขาไหม
โอ้โหกดใหญ่นะสปริงสปูสปาสปอร์ต
ได้เลยเขาลาที่กระ
หลัง
แกก็ตึงเกินจริงเพื่อนแกก็ตึงไป
ได้ครับได้ครับ
โบท็อกฉีดไปกี่เข็มเนี่ย
เดี๋ยวผมไปรับข้าวก่อนนะครับ
ให้เขามาส่งตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เอาเขามาส่งตรงนี้ก็ได้นะพี่
ครับแป๊บนึงครับ
ส่งจี้ให้เขาเขาน่าจะรู้นะ
เออแต่แต่กินข้าวมันก็ต้องมี energy drink นะพี่มันก็ต้องกินน้ำ
ได้หรอสี่ห้าแสนหรอ
ตาม ขอน้ำหน่อยได้ไหม
โอ้โห
ไม่มีแล้วครับ
พี่พี่ไปส่งไปส่งที่ซื้อรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวียครับ
เวียคาเวียคาเวียเยส
อันนี้คืออันนี้คือหัวหน้าแก๊งเขาเลยน้องน้องไม่ขอหัวน้องไม่ขอข้าวหัวหน้าแก๊งเขาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะผมก็นึกว่าเขาจะมีตังค์อ่ะ
โอ้โห
แล้วแก
ทำไมพูดแรงจังอ่ะ
Energy Drink หรอ
เขาให้ไปหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วครับ
งั้นงั้นเป็นตังค์ได้ไหมพี่
ตังค์เท่าไหร่
นี่ผมไม่ค่อยมีตังค์ครับขอหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่ให้ครับไม่พอดีผมกินเยอะผมชอบเงินสดครับขอขอเงินสดได้ไหม
เงินสดเงินสดมีพันเดียวเองครับ
เออ
จะไปกดได้ไหมพี่เดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยตรงตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวผมเดินไป
ไปรู้ว่าไป คิดแม่งกดยับจัดอ่ะ เยี่ยแม่งเอาเดือดจัดอ่ะที่เดือนนะน้องเอาตัวเดือนไหม โอ้เขาเอาจัดเลย
เรื่องมันเกิดจากอะไรวะ
ไม่รู้ เรื่องมันเกิดจากอะไรไม่รู้แต่เมื่อกี้
แบบว่าขอข้าวให้เอาข้าวมาให้แบบเป็นอะไรที่แบบ
หยามจัดอะหยามจัดอะ
จริงจริง
โคตรเหยียบอะเหยียบหน้าเมื่อกี้ดัง
แบบดอดออะดอดออะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คือเหยียบเหยียบแบบว่าดังหักอะดังที่ทำมาคือหักเลยอะ
เฟิร์สขอข้าวหน่อยดิ
เฮ้ยก็ให้ไปหมดแล้วกินอะไรเยอะแยะ
ให้เขาไปแล้วขออีกจานนึง
ให้ใครไป
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ให้ใครไป
เมื่อกี้ขายเขาไปสองหมื่น
ส่งสลิปมาดู
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ส่งสลิปมาดู
ไม่จ่ายเงินสดมันจะมีสลิปได้ไงล่ะ
ไม่มีแล้ว
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
ไม่มีแล้วก็ให้ไปทำ
drink ก็ได้อะ energy drink อันหนึ่ง
ให้มาทำมาไปขอไปให้ใครทุกคนทำไม
energy drink
แล้วไหนบอกว่าเหลือสองจานฮะ ไหนบอกเหลือ
energy drink
ไม่แต่บอกเหลือจานนี้จะขายไปทำไม
นี่ไงแบบนี้เลยหยามจัดอะเด็กเดินอะหยามจัดอะ
งั้นลง ลง ลง ได้ยินปะฮะ ฮะ ได้ยินไหม
เร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ไปลง เด็กเดินไม่ใช่ไงลง
ไม่ลง
ลง
เฟิร์กเฟิร์กไม่กล้าปล่อยให้หยินลง
ลง
เฟิร์ก
ลง
เอาแล้วแต่นะถ้าเฟิร์กเฟิร์กไล่ใช่ปะ
ลง
อันนี้ไล่ใช่ไหม
ลง
ไล่ใช่ไหมงั้นตอมอแล้วนะ
ลง
งั้นตอมอละ
เด็กเดินไม่ใช่ไง เด็กเดินไม่ใช่ไง
ตอมอละ
ฮะ
งั้นตอมอละ
เด็กเดินไม่ใช่ไงมาตอมตอมอ
ตอนนี้ทำตัวคิวไว้แล้วนะเหลือ ยู ไอ ที นะจะขับไปดีๆหรือว่าจะไล่ลงต่อเลือก
ลง
เฟิร์ก
ลงเด็กเดินไม่ใช่ไงเป็นเด็กเดินไม่ใช่ไง
ลงก็ได้ไม่ง้อหรอก
กูไปจริง <laughs> ดูดูดู ดูมัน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  โธ่ เห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ เด็กเดิน เดินยัง ฮะ เงียบไหมเงียบไหม เด็กเดินไม่ใช่ไง กอดองค์กอดอกอะไร อย่าบังกระจกเฮ้ย นั่งพิงหน่อยมองบังกระจกข้างโหล ตัวก็อ้วนยังจะบังอีก ปล่อยมันกูไม่งอ ชนเต็มลำด้วย ทำไมกูใส่สุดไม่งอ อะไรกูไม่ผิด